จะมีความเห็นแย้งอย่างท่านอาจารย์ว่าพอดีท่านอาจารย์พูดถึง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เราพาเพื่อนๆ FC มา
เราทำขนาดไหนก็มีคนด่าเหมือนเดิมอาจารย์
เดินตลาดนัดผ้าไหมตอนเช้านะคะวันนี้
นะเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะหรือแย้งตลอดเราก็ไม่รู้นะ
อยู่ที่ศาลากลางเก่าจังหวัดสุรินทร์นะคะ
มันเป็นเรื่องปกติของสังคม ผมก็พยายามทำใจอยู่ครับ นะ <laughs> นะก็ต้องขอขอบคุณพวกเรานะครับ
นี่เรา
ที่มาในวันนี้แล้วก็ช่วยบอกต่อๆกันแล้วกันครับ
อยู่
ขอบคุณครับ
น้องขวัญด้วยนะคะเพื่อน เดี๋ยวก็จะมีการใส่บาตรนะคะ ตอนเช้านะคะ ทุกวันเสาร์นะคะ ทุกเสาร์ก็จะมี ราชการพวกประชาชนมาร่วมทำบุญตักบาตรนะคะเพื่อน มีนำโดยวันนี้นำโดยท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้ เป็นประธานใหญ่นะคะ อยู่ข้างหน้านะคะเพื่อน ค่ะเพื่อนๆเราอยู่ที่ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะเพื่อนๆ FC
ดูนะคะหวาน
วันนี้วันเสาร์ก็จะมี ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ก็จะมี ราชการพ่อค้าประชาชนมาร่วมทำบุญตักบาตรนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราเดินตลาดผ้าไหม กันก่อนนะคะ ไปชมตลาดผ้าไหมกันนะคะ วันนี้ ไม่ได้เดินตลาดผ้าไหมหลายวันแล้วนะคะ หลายอาทิตย์ละวันนี้เดินชมกันหน่อย อันนี้ก็ร้านจุฑารัตน์ผ้าไหมนะคะเพื่อน สวยงามนะคะผ้าไหมนะคะ ดูอาหารแล้วก็มาดูผ้าไหมนะคะเพื่อน บ้างนะคะ ผ้าไหมสวยๆของสุรินทร์นะคะ อยากได้ผ้าไหมสวยๆ ทอมือก็มาที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะก็จะมีเครื่องเงิน ด้วยนะคะเพื่อนๆใส่กับเครื่องเงินจะสวยมากเลย นี่เป็นชุดของเขานะคะ สวย ทุกวันเสาร์นะคะศาลากลางเก่าสุรินทร์ก็จะมีการจัดตลาดนัดผ้าไหมขึ้นทุกเสาร์เลยนะเพื่อน นะคะ ก็จะนำผ้าไหม พื้นบ้านผ้ามัดหมี่พื้นบ้านนะคะ ก็ มาเลือกดูได้นะคะ แต่ละล็อกก็จะมี เป็นจัดเป็นล็อกอย่าง017อย่างเงี้ยก็จะมีเป็นล็อกเป็นล็อกไว้นะคะเพื่อนก็มาดู ได้นะคะ วันนี้ผ้าใหม่มาเยอะนะคะวันนี้ ฝั่งนี้นะคะ นี่นะคะ สวยจริงๆนะคะเพื่อนก็จะมีผ้าใหม่ เลือก แม่สวัสดีค่ะ อันนี้ผ้าไหมมาจากอำเภอจอมพระนะคะเพื่อน
ทำไมได้มา
หนูถ่ายงานนะแม่ ค่ะ อันนี้ของแม่ชื่อแม่อะไรนะ
แม่ชา
แม่ฉาบนะคะอยู่ ตำบล ชุมแสงอำเภอจอมพระนะคะเพื่อนอันนี้ก็เป็นผ้าไหมมาจาก ชุมแสงอำเภอจอมพระนะคะ อันนี้ของบ้านเอสนะคะนี่ ของคุณแม่ ก็มาเลือกได้อยู่ล็อกไหนเนาะ อยู่ล็อกไหนคะแม่ มีผ้า พุ่งยืนไหมคะ
จ้ะ มีแต่ฟ้าพุ่งอยู่
มีแต่ผ้าพุ่งยืนแม่บอกนะ โอ้โหอันนี้สวยมากเลย อันนี้เนี่ยผืนนี้สวยมากเลยเดี๋ยวดูหน่อย
เลือกมัน
เออนั่นแหละ
เป็นลายน้ำ
เท่าไหร่กันนี่
อันนี้1,800 2หอยยังพี่ต้องส่งบ้าน
1,800นะเพื่อน สวยงามเลยนะคะ
บ้าน
มีแต่ไหมพุ่งยืนใช่ไหมไหมทอมือเองเพราะว่า บ้านชุมแสงเขาจะทอผ้าไหมนะคะเพื่อน ก่อนเขาจะ ทอใน เดี๋ยวนี้เลยนะคะเพราะว่าจะเป็นกลุ่มทอผ้า
ทุกทรง
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไป เยี่ยมที่บ้านนะคะเพราะว่าเราแต่ก่อนเราอยู่ที่นั่นเนาะขายของแล้วก็ไปที่นั่นนะคะที่ตำบลชุมแสง
เจ้าอย่างนี้ หัวบางเชียนจำบ้านมันจะเริ่ม
สวยนะคะวันนี้
เอามาส่ง จะเอานะ
นี่ลายนี้เป็นลายฮิตด้วยนะพี่เนาะ
มาส่งเสง
กี่ตะกอคะพี่
สามจ้ะ
3 ตะกอนะ
ตามเกณฑ์
เดี๋ยวเราไปดูต่อนะคะ ค่ะเพื่อนๆบริเวณตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ฝั่งนี้นะคะ สวยนะ อันนี้มั่นใจว่าเป็น ถ้าสีนี้ต้องเป็น สีธรรมชาติแน่ๆใช่ไหมคะ เป็นไหมหรือด้ายกันนี่
ใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ มืดจังเลยเดี๋ยวนะ มาจากที่ไหนคะนี่
สีขาว
ผ้าไหมขาวเนาะ ผ้าไหมขาวนี่เป็นลายอันนี้ผ้าขาวม้าเหรอคะ
อันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่
ผ้าคลุมไหล่ สวยๆ ผืนเท่าไหร่คะนี่
ผืน650
650นะคะเพื่อนๆเอามันนี่มาจากขวาวเซนรินเหมือนจะเป็นสีธรรมชาติหรือเปล่า
มันมีทั้งธรรมชาติทั้งเคมีค่ะ
อ๋อเหรอคะ อันนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะเพื่อนๆอันนี้มาจาก อำเภอขวาวศรีนรินทร์นะคะ สวยงามนะคะเพื่อน ถ้าอยากรู้ก็ต้องมาเองนะคะมาตลาดสุรินทร์นะคะมาเดินตลาดนัดผ้าไหมนะคะ จะรู้ว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ ก็จะมีมุม ความงามนะคะ สวยจริงๆนะคะเพื่อน มันก็จะเป็นกลุ่มเครื่องเงินนะคะมาจากเกาะเสนรินทร์ สวัสดีค่ะ เจอกันทุกรอบนะคะคนสวยของเรา คนนี้เป็นไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะคะคนนี้ <laughs> ดูไหมคะร้านผ้าไหมมาจากอำเภอ ทอผ้าไหมบ้านละไส ได้รางวัลนะคะเนี่ย การันตีนะคะร้านนี้ มาจากอำเภอ อะไรนะ อำเภออะไรนะลำดวนเนาะ ผ้าไหมลำดวนนะคะ การันตี2 รางวัลเลยนะคะเพื่อน คนขายสวยด้วยน่ารักนะคะคนนี้ มีกระเป๋าตั้ง น่ารักด้วย อันนี้อันเท่าไหร่น้อง350ของนี้ก็800นะเพื่อน เป็นไหมแท้ กล้องเรามัน หาเรื่องหรือเปล่าเนาะวันนี้เนาะ ไม่ชัดเลย เพื่อนเพื่อน FC ก็พามาเดินตลาดนัดนะคะ วันนี้ตลาดนัดผ้าไหมบ้างนะคะ เพราะว่า เที่ยวตลาดอื่นเยอะแล้วก็มาเดินตลาดนัดผ้าไหมนะคะชอบตลาดนัดผ้าไหมกันนะคะ ก็ทำบุญตักบาตรก็แวะเดิน ผ้าไหมนะคะ มีตั้งแต่ห้อยแล้วก็ที่วางด้วยนะคะ สวยนะคะ ไม่ใช่ไม่สวย สวยๆทั้งนั้นเลย เปิดนั่งขาย ก็เปิดโอกาสให้ กลุ่มชาวบ้านนะคะ ได้นำผ้าไหมนะคะมา ขายนะคะ บรรยากาศตลาดผ้าไหมนะคะยามเช้าๆนะคะเพื่อน ก็เริ่มคึกคักนะคะ ก็เปิดถึงนู่นเที่ยงเลยนะคะเพื่อนจี นี่เรามาเช้าเลยนะคะ ก็มาหาได้นะคะ ที่ศาลากลางเก่าจังหวัดสุรินทร์นะคะ เปิดทุกวันเสาร์
เราแล้วไม่มีทุนกลับมาเราขาดทุนเต็มที่กลับมา มาทำงานเรา ผมว่าที่
ไม่รู้กล้องเราเป็นอะไรนะเพื่อน มันก็เลยเป็นมืดๆยังไงไม่รู้นะคะ นี้นะคะ บริเวณตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ แล้วก็พ่อพาเดิน ชมผ้าไหมกัน อยากจะทั่วแล้วนะคะเพื่อนๆ FC ก็มาเที่ยวได้นะคะ ทุกวันเสาร์นะคะ ก็หลังจากที่ไป ตักบาตรแล้วก็แวะชมผ้าไหมนะคะ ค่อยเดินทางกลับนะคะเพื่อนๆ FC วันนี้ก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ก็ เป็นประธานนะคะ ในพิธี ร่วมทำบุญตักบาตรนะคะเพื่อนๆ FC
วนไปวนมา
นะคะ บริเวณตลาดผ้าไหมนะเพื่อน ก็วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะเราก็พามา ชมน้องขวัญใส่บาตรแล้วก็ งาน ตลาดนัดผ้าไหมในวันนี้ก็ เราก็หวังอย่างยิ่งว่า เพื่อน FC ทุกคนทุกท่านจะได้รับความสุขความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อน ถ้าเราพูดผิดพลาดประการใดเราก็ต้อง ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เข้ามาชมคลิปของเรานะคะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี มีชัยกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ